มาแล้วครับจิ๊บแพร่ครับ แวบโอ้โหไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ เฮ้ยไปเลยวิดีโอ ตามมาด้วยบอยกินตับครับ วิว มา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  โอ้ มาแล้วครับ512ครับ ไง ป๋าไกลธุรกิจครับ ง่ายๆครับไม่มีอะไรครับ ไอ้ยา มาแล้วครับป๋าเติมครับ TS อาร์ตครับโอ้โหเอ็นตาโลครับ ขึ้นไปแล้วยกล้อดับครับอ้าวคันหลังสวยครับ
ตลอดแล้วพี่
43ครับ แล้วพี่สามครับโอ้ โอ้โหได้ใจจริงๆครับ เก่งสิงครับ เก่งสิงครับ สิงอะไรไม่รู้ครับ น่าจะเบียร์สิงครับ นี่ครับ เจ้าถิ่นครับ ผู้นำทางของเราครับ มาแล้วครับแบงค์ท่ารั้วครับ
ก้อย
ไม่
ค่อยๆค่อยๆช้าๆ
มาแล้วครับ999ครับ
ก้อยก้อยอุ้ย
นั่งนั่นแหละงาม
วิดีโอนะครับป๋าวิดีโอนะครับ
โดนแล้ว
ยูขึ้นมาสตาร์ทเลยขี่ขึ้นมาต่อเลย
ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับมีหลักฐาน
ไม่กะยูขึ้นมาแล้วก็นั่ง
พอจะมาถ่ายวิดีโอนะรอซ้ำอย่างเดียวนะ
รอซ้ำมา หนีบเลยหนีบ
VIP ครับนี่คือตัวแทน VIP
ระดับเทพครับ VIP เทพ
เอาสตาร์ทครับ มาเลย เร่งเร่งก่อนเว้ยปั๊มเขาเร่งก่อน
เขาเร่งกว้างก่อน
เบอร์เกียร์อย่างมั้งน่ะ
อย่ามา
เฮ้ยไปที่ไปที่ไป ไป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 เซอร์วิสไป ภาพกีฬามันๆครับและแล้วเราก็เห็นจนได้ครับ จัดไปครับ ไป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 ลงไปกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เนี่ยก็ เอาหน้ามาตรงนี้ดิ
โอ้ผมมีละใต้ไหม <laughs> ปืดเลยปืดขึ้นมาก่อนปืดขึ้นมาก่อน
พี่เอาหน้าไปดีกว่าเอาหน้าปาก
อันนี้เตียวให้กะวนมากะ ช่วยกันหน่อยช่วยกันนะครับ
ยืนมันมาเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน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 อ๋อ มาละมาละเซอร์วิสมาละ จัดไปครับความมันอยู่ที่ไหน ความชิบหายอยู่ที่นั่น โอ้โหเลขที่ออกครับ999ครับ
โอ้ยหางไม่เป็นไงต้องถ่ายหางเลยนะ
รถตูดเป็ดครับ
ดึงตูดเป็ดครับดึงตูดเป็ด
ไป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  ไปครับโกบายครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ เรียบร้อยครับโอ้โหดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับ โอ้ย <laughs> มีหลักฐานครับ มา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  อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ วิดีโอครับวิดีโอ อ้าวอ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> ง่ายๆครับไม่มีอะไรครับ อ้าวจัดไปครับโอ้ยมืดโอ้ยมืดโอ้ยมืด โอ้ย เอาครับจัดไปครับความมันอยู่ที่ไหนความชิบหายอยู่ที่นั่นครับ